สวัสดีค่ะ มิกะนะคะ ลงมือทำอาหารนะคะ วันนี้ <laughs> มิวไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการทำให้นะคะ นี่ก็คือลาซานญ่านะคะ เป็นสูตรที่มิกะทำดูตามหนังสือนะคะ กว่าจะทำเสร็จประมาณ1ชั่วโมงครึ่งดูแล้วดูอีกนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ นี่เป็นยังไงหน้าตา <laughs> มิวบอกว่ามิวจะมาถ่ายคลิปก็บอกว่าไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เขาบอกว่าไม่สวยนะคะ นี่เลยนะคะ เมนูนี้ประณีตมากนะคะ กว่าจะทำเสร็จ เดี๋ยวเรามาตักกัน ข้างใน มิวชอบกิน ไม่ให้อ้วนได้ไง เพราะว่าเราชอบกินพวกแบบเนี้ยเนี่ยอาหารฝรั่งยิ่งชอบเลย บางคนกินแล้วเลี่ยนเนาะหมิวอะยิ่งหมิวชอบลองของใหม่ๆนะคะ ชอบทำอะไร <laughs> กินหมดนะคะ นี่เลยจ้าด้านใน โอ้โห เยิ้มๆนะคะ น่ากินมาก ยิ่งอาหารฝรั่งชีสพวกอะไรเงี้ย ยิ่งชอบเลย นี่ เป็นไง ฝีมือมิกะนะคะ <laughs> หน้าตา น่ากินเนาะเงาเดี๋ยวจะตักให้มิกะ มิกะต้องกิน double ลาซานญ่า ตอนแรกหมิวจะทำเองนะคะหมิวทำหมิวก็ดูตาม YouTube ดูตามของคนฟินนี่แหละ มิกะบอกว่า เดี๋ยวฉันทำเองหมิวว่าโอเค เขาก็ไปเอาหนังสือตำราทำอาหารของเขานะคะ มาดู <laughs> มาเปิดดูเลย <laughs> ตำราทำอาหาร นี่อันนี้จะให้มิกะนะคะ นี่แค่นี้ค่ะกำลังร้อนๆเลย สวัสดีตอนเช้าวันหวยออกนะคะ วันที่1พฤศจิกายนนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็นี่เลยค่ะ มีมันฝรั่งอยู่นะคะหมิวก็เลยมาปอกเปลือกนะเพื่อเอาไปต้มนะคะ เมื่อวานสามีก็ได้ทำลาซานญ่าไปแล้วนะคะ ตอนเช้ามาหมิวก็เลยมาทำของนะคะที่มีอยู่เนาะมีหมูสับอยู่นะคะ ก็เลยเอามาผัดกับซอสมะเขือเทศนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ให้มิกะกินนะคะ ตอนที่หมิวไปทำงานนะคะ นี่เลยจ้ะก็ประมาณนี้นะคะ ก็มาผัดพวกต้นหอม เอ้ยไม่ใช่ต้นหอมสิกระเทียมกับหัวหอมนะคะ แล้วก็มีแครอทลงไปด้วยนะคะ ก็มีของที่เหลืออยู่ตู้เย็นเลยเอามาผัดด้วยกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ปรุงด้วยเกลือ แล้วก็มีพวกพริกไทยมีผงปาปริก้าผงอะไรเงี้ยนะคะเอามาผัดด้วยกันเนาะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ชิมดูนะคะหมิวนะคะแอบใส่รสดีลงไปด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเมนูของหมิวที่จะกินตอนเช้าก่อนไปทำงานก็นี่เลยค่ะปลาหมึกแห้งนะคะ
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะไปทำงานนะคะ เข้างานบ่ายโมงเลิก3 ทุ่มนะคะ วันนี้หมิวมีเรียนฟิสิกส์ด้วยนะคะบ่าย 2:30เลิก4 โมงเย็นนะประมาณชั่วโมงครึ่งอะอยู่บนรถแล้วนะคะเพื่อนๆก็ หนาวนะคะ หิมะลงนะคะแต่เป็นแบบฝนหิมะนะคะ ให้เด็กๆดูหมิวตาเรียบแดง กลับไปออกกำลังกาย ออกกำลังกล้าม ไปทำงานแล้วเด้อ เรียนฟิสิกส์นะคะวันนี้เรียนวันแรก เรียนไม่รู้นะคะว่าแนวทางจะเป็นยังไงนะคะไม่รู้จะรอดไหม Tässä.
Numero 54.
54 onko? Ei oo. ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะมิวก็มานั่งเรียนฟิสิกส์กับเคมีนะคะเริ่มเรียนบ่าย 2:40นะคะเลิก4 โมงเย็นนะคะ วันนี้นะคะมิวก็ได้อยู่ฝั่งหนึ่งนะคะกับคนฟิลิปปินส์เนาะ วันนี้มีแต่คนขี้เกียจเลย <laughs> ทำงานกะบ่ายนะคะเรียน เรียนเรียนเรียนประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะก็เสร็จนะคะก็ได้ไปเสิร์ฟอาหารพอดีเลยเมื่อกี้เสิร์ฟกาแฟเสร็จปุ๊บก็รีบรีบมาเรียนนะคะ ยากมากเลยอะ การบ้านอะยาก กลัวตอนสอบอะไรเงี้ยสอบไม่ผ่านเพราะว่าเรา ไม่ค่อยเก่งพวกตัวเลขอะไรเงี้ยเรางูปลาปลาไปกับเขานะคะถูๆไถๆ
No ihmisen fysiikkaa tietysti tämä tarkoittaa, että eli kaikki tämä kun me liikutaan, kävellään.
อ่ะ
Mitä?
เอ๊ะมีตัน แม่นางเสื้อมา
No mennään vaan.
พาคุณยายไปกินข้าวนะคะเพื่อนๆแกชอบมาแอบนอน ไป เดินไปละ <laughs> ผัวแกไปก่อนแล้ว Onko hyvä ruoka?
On.
ไออาลานุกุ เพื่อนมิวนะคะทำข้าวมาให้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลย มิวเอาเห็ดให้มัน มันก็เลย ทำข้าวมาให้กินผัด อร่อย
Mikä se on hyvä, että paskat housuihin.
Menikö sun paskat?
<laughs> ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลา มาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้คุณตาคุณยายแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้เข้ามายายอยู่ในห้องน้ำพอดีเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้แกนะ Se on märkä myös.
Älä nyt
Märkä, kato.
Riisua.
Märkä.
No.
Vaipan märkä. Kato. Sä et usko.
No en uskokaan.
Mä laitan rasvaa sinun jalkoihin.
No laita.
Iloinen kyllä. ตอนนี้ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาขยะมาทิ้ง ดูมืดมากเลย ฝนตกด้วย มืดมาก เอาขยะมาทิ้งนะคะ แล้วก็เลิกงานแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ไปนั่งเขียนรายงานให้กะดึกก่อนนะคะ แล้วก็กลับบ้านแล้ว เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วจ้า นี่ขยะ